สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาตอบคำถาม เพื่อนบางคนนะครับ ที่ทักเข้ามาถาม เอ๊ะทำไมถึง เลือกที่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ คืองี้ครับผม ต้องต้องบอกก่อนนะครับ เมื่อก่อนที่แปลงเนี้ยผมทำอ้อยนะครับทำไร่อ้อยนะครับ นะครับทำไร่อ้อย แต่ว่ามันยังไงมันไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับหญ้ามันเยอะ <laughs> คุมหญ้าไม่ค่อยอยู่ครับ ผมได้ ผมก็เลยได้มีความคิดว่าเอ๊ะ จะทำยังไงหญ้าเยอะงี้ผมก็เลย คิดจะเอาหญ้ามาแลกเป็นเนื้อนะครับ ก็คือทำยังไงครับ ก็ต้องซื้อวัวมาเลี้ยง ซื้อควายมาเลี้ยงนะครับซื้อครั้งแรกผมเลี้ยงวัวก่อนเนาะผมซื้อมาแค่แม่เดียวนะครั้งแรก แล้วก็เลี้ยงมาสามปีสี่ปีละ วัวเนี่ยจะออกลูกปีละตัวนะครับ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆออกลูกปีละตัว ตอนนี้ผมมีวัวอยู่ทั้งหมด ตอนนี้หกตัวนะครับ แล้วผมก็ซื้อเพิ่มเข้ามาอีกตัวสองตัวนะครับ มีอยู่หกตัวแล้ว ได้ลูกลูกที่มาเกิดอยู่กับผมนี่ประมาณสามสามสี่ตัวแล้วเนาะ แล้วก็กำลังจะเกิดจะคลอดอีกสองสองสองตัวเนาะ เนี่ยครับ เหตุผลที่ผมเลี้ยงก็คือ ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้หญ้าเราเยอะเราก็เลยเปลี่ยนจาก หญ้ามาเป็นเนื้อนะครับ ให้เป็นเนื้อนะครับ ก็วัวหรือควายที่ผมเลี้ยงนี่จะเป็น สายพัฒนานะครับ จะเป็นสายพันธุ์ที่ สามารถ เอาไปต่อยอดได้นะครับ จะเลี้ยงแบบ ส่วนมากจะผสมเป็นน้ำเชื้อ เอกชน น้ำเชื้อกลมอะไรเงี้ยครับเนาะ นะครับ ก็ขอตอบคนที่ถามนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากหญ้าให้เป็นเนื้อให้เป็นเงินนั่นแหละครับ อีกอย่างนะครับ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยมันเป็น อะไรที่เราลงทุนแค่ครั้งเดียวเนาะซื้อพ่อพันธุ์เอ้ยซื้อแม่พันธุ์ผมจะไม่เน้นพ่อพันธุ์เพราะว่าเพราะว่าพ่อพันธุ์ผมจะใช้จะอยากได้ลูกตัวไหน ผมจะใช้น้ำเชื้อหลอดนะครับ น้ำเชื้อเขาเรียกว่าน้ำเชื้อหลอดเอามาผสมเทียมเอาเนาะ นู่นครับ ควาย มีควายอยู่แค่สี่ตัวนะครับ ตอนนี้ก็คลอดอยู่ตรงนั้นอีกตัวเล็กนะคลอดประมาณต้นปีนะครับ อีกอีกอีกแม่หนึ่งนะครับ อีกแม่หนึ่งนี่นี่นี่อีกแม่นี้ก็กำลังจะคลอดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูควายนะครับ ควายนี้จะเป็น อีกตัวนี้จะเป็นจับนะครับ สายจับเป็นสายนอกสายนมนะครับ สายจับเขาเรียกว่าจับจรปัดนะครับ จะตัวนี้อายุแค่สิบแปดเดือนนะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าแล้วนะครับ สูงมากตัวนี้ การเจริญเติบโตของเขาดีมากดีกว่าควายไทยเยอะนะครับ นะครับ จะเป็นสายพัฒนานะครับ ผมจะมาไขว้กับ ควายของควายไทยนะครับนี่ อ่าเจ้าดอกรักนะครับ ชื่อดอกรักนะครับอีตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยดอกรักนะครับ เป็นจ่ายจับนะครับ ดูดูเขาของเขานะครับอ่าดูหน้าตาเขาจะไม่เหมือน จะไม่เหมือนควายควายบ้านเรานะอ่านะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ผมจะ ผมจะใช้นะครับ ผมจะ จะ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 ใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้นะครับ เอามาเติมโครงสร้างของควายไทยเรานะครับ ตอนนั้นเป็นน้องบัวไลนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ผสมยังเป็นสาวอยู่นะครับ ก็คือนะครับ ขอตอบนะครับ ของเพื่อนคนไหนคนที่ถามเข้ามาว่าทำไมเลือกที่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ อีกอย่างก็คือเราสามารถได้ขี้เขาได้มูลเขาอ่ะเอาไปทำปุ๋ยได้ด้วยนะครับ เราประหยัดเงินซื้อ ปุ๋ย ใช้เยอะเลยนะครับ ได้เยอะเลยนะครับ อ่า นะครับ ขอตอบนะครับ นี่บรรยากาศให้ดูบรรยากาศคอกวัวผมก่อนนะครับ เพื่อนบางคนบอกว่าโอ้โหพื้นที่มาเยอะแยะมีวัวแค่นี้เอง ผมไม่เน้นปริมาณนะครับ ผม อ่าเน้นคุณภาพนะครับวัวควายที่นี่นะครับ ให้ดูพื้นที่ก่อนนะครับ กว้างใหญ่นะครับ ผม แต่มีวัวควายอยู่แค่สิบตัวนะครับ กินไม่ทันนะครับ กินหญ้าไม่ทันนะครับ ผมจะกั้นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับ นี่ครับบรรยากาศที่คอกวัวผม หลังจากเลิกงานมานะครับ เราจะมาหาน้องเขาอย่างเงี้ยครับ ทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ที่เราต้อง ต้องทำนะครับ จากงานประจำเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้อ่าให้ดูไว้เพียงเท่านี้นะครับ หรือเพื่อนคนไหนสงสัยอยากถามอยากให้ถ่ายนู่นนี่นั่นให้ดูก็ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับคลิปคนที่ถามเข้ามาว่าทำไมถึงเลือกเลี้ยงวัวควายนะครับ ก็ทำคลิปให้ดูแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ